สวัสดีครับนะฮะสวัสดีวันแม่แห่งชาตินะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็
เอาจานมาไหมครับ
นี่นะครับ อยู่กับแม่แหม่มนะฮะ
มามามา
วันนี้เรามาเลี้ยงวันแม่นะครับ ทุกคนนะฮะ
แซ่บแซ่บ
เลี้ยงวันแม่ก็ มาเลี้ยงที่หน้าบ้านทุกคนนะฮะ
เรียก
ตอนแรกวางแผนมาจะเลี้ยงแบบลูกน้องด้วยนะเลี้ยงครอบครัวด้วย แต่ที่นี่หมูกระทะเขามาส่งแค่ชุดเดียวพี่น้อง
นี่กัน
ลูกน้องแล้วเอาไว้ก่อนอยากมาพอกินก็เลยว่าเลี้ยงย้อนหลังอยู่นะก็เลย กินกันแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนนะฮะตอนนี้พ่อก็อาบน้ำอยู่นะเพิ่ง
เสียงดังนะ
ขายข้าวไก่ทอดเสร็จนะครับประมาณบรรยากาศ
บอกเขาลงไป
เป็นบรรยากาศบ้านๆที่หน้าบ้านนะทุกคน
เตะตูดลงไป
เตะลงไปเลย
วันแม่แม่ก็เฒ่า เฒ่าแล้วเฒ่าลายด้วยนี่
โอ้ย เนี่ยว่าแม่เฒ่า
แม่นบ่นี่
แต่ยอมรับอยู่ว่าเฒ่าอยู่เมื่อยยอมรับว่าปีนี้เมื่อยเลย
แล้วยิ้มให้แขวหน่อยเห็นแขว แล้วยิ้มให้แขวหน่อย
เอาดิ
ไอ้ยังก็ไม่คือห่างมันเนี่ยนะ ยิ้มมา
เตะตูดมัน
นะครับตอนนี้แม่ก็อายุ70กว่าแล้วนะครับตอนนี้
แล้วแม่กัน อืม
แม่รู้แม่
หาบอกละ
ก็ปี50เท่าไหร่เงี้ย
54ละ
54โอ้ย
มันเฮ็ดเวียกหนักเนาะมันอยากคือเฒ่าเนาะ
นะฮะ
ไม่แบ่งเขานะ เขา
น้องก็โทรหาแม่ด้วยนะทุกคน
หมูกระทะ
ไปดูกล้องหน้ากัน
ตำบักหุ่ง นะ
นี่
เอาแน่นอนแต่ว่าอะไรสดอ่ะ
หมูกระทะแม่น เป็นมาม่าพ่อ
ใหม่ก็กินสิลูกกินเองเลยซอสก็อยู่บ้านหาเอา
นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้าน
ไป
ห้องนั่งมาที่แล้วแหละมีนิดเดียว
โอ้นั่งลงโอ้นั่งลง
แต่ว่าต้องรอลงมาที่เก่า
ไปไปข้างล่างไปเร็ว
ถึงไหมไอ้
ครับผมเอา
แป้งพวกเขาหาพ่อเลยแป้ง
ครับ
ต้องเอิ่นพ่อแม่นะ หมอคนนี้พ่อเอิ่นพ่อแม่นะ
แล้วกิน
ใส่เป็นไม้ไปก็บ่ไปให้
อะไรบ้างแม่
ไม่ใช่
กินยังก็ได้กับแต่ พี่น้องมึงมาแล้วกินมันนะ
พ่อพ่อครับ
มันนี่สบายเหมือนนะ
สบายวันของแม่
วันแม่
มีพ่อเฮ็ดเวียกให้ทุกอย่างเลย แล้วหูจักหน้าที่แล้ว
เอาสวัสดีหนึ่งคนนะ
แน่นอนขนาด
เราประจมไหน
มีหนึ่งคนดูแล้ว
เออพ่อกับแม่ทำงานพ่อไปไปรู้เรียกพ่อมากินข้าวเลยไป
ไปเรียกพ่อเร็วๆมันจะดึกเร็วๆ
ขี่จักรยานเรียกพ่อเร็ว
เร็วๆเร็วๆ
ๆเร็ว
วันนี้วันแม่นะหนูต้องตามใจแม่นะวันนี้นะไปเร็วๆ
พ่อต้องตามใจแม่เลยนะ พอมาเข่า ร่างถวยร่างบวงให้กับเขาให้กินเรียบร้อย สบายเลยไปขายเขาพ่ออีกอ่ะ
โอ้สบาย
จมกับปากไม่มีเถียง ไม่มีเถียงสักแอะ <laughs> แต่ว่าขอแน่มือหนึ่งแต่ว่าเออเรียกแกนหายเอานอนนอนนอนเองหายแล้ววะ
โอ้
เลยสบายเลย
สบายเลยวันนี้
เลย
เป็นหยัง แซ่บบ่หรือบ่แซ่บ
ยังทำแซ่บกว่า
อ๋อ
เพราะว่าสั่งร้านในว่ะ ก็คือ ทีมงานเนาะ วันนี้เราก็จะประชุม MV เพลงใหม่ด้วยนะทุกคน นางเอกกับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
เริ่มพอกันเด้อแม่
เอาใส่ไปทีเนี่ย
ไงแม่มา
กระต๊อบน้อยทุ่งนานะ
นี่วันนี้พ่อก็มาแล้วทุกคนฮะ
หันหาลายมัน
กินด้วยกัน ฮะบรรยากาศ
ครับผม
บ้านๆนะทุกคน
ภู
บ้านใหม่
ถ้าคนเฮ็ดเป็นน่ะเนื้อหยาบเฮ็ดให้บ่หยาบได้นะ
ข้างใน
แม่มันก็เฮ็ดลาย
ครับ ให้ของเวลาให้ของให้ยำแบบ
เฮ็ดแต่นุ่ม
ลายเส้นให้น้อยที่สุดน่ะ
มันถึกลายมันน่ะปั๊บก็ถึงยำค่อยปัดปัดปัดไปเลย
โอ้พี่น้อง
ครับ
ออนไลน์มานะ
เวลาเขาจุนะครับเขาซอยจุนะ
แม่
จุกเลย
บางคนนี่แบบซอยจุแบบอู้ให้ละลายในปากเลยก็ได้ครับ
เนี่ยหมูกินไปกี่จานแล้วเนี่ย
แม่
โอ้
กี่จานแล้ว
คืออันกินชาบูนะ
ปลาน้ำแข็งเนี่ย
ถ้ากินชาบูนะแม่ไปกินที่ว่าในกรุงเทพนะที่ไปหานิวนี่พาไปกินนะ
ครับผม
เออแม่ก็อุ้ยกูก็ยำแขวกูเป็นหูยำยากเลยที่กินเขาเลยบอกพาไปกิน กินก็กินมาก็
เอามาผม
ยำก็ไปแล้วก็ไปไปเลยยุ่ยยุ่ยเลยเนาะโอ้คัก
โอ
เออเนี่ย
อะดอก
้กินแบบซาบูนะ
พี่เบียร์
ครั้งแรกในชีวิตชาบูกรุงเท้พบางพาไปกิน
โอ
พี่เบียร์
ได้กินแล้วชาบูนะ
โอ้ย อะไรเนี่ย
กินสี่จาน
ได้กินแล้วชาบูนะ
กินหลาย
ข้อยก็กินแล้ว
เขา
บูชาข้อย
สักครั้งนึงจะกลาย
เขาพา
ก็ได้กินบูชา
เป็นหมูแล้วพี่เบียร์
ไปกินแน่นะ
ก็ได้กินบูชากัน
พี่เบียร์
มันมีตั้งหลายอย่างนะ
กินเยอะเกินไปจะกลายเป็นหมู
กับ
ๆอืม
แล้วเนี่ย
นี่บอกไปเอาลูกเลยกูอายดอกไม่เป็นไรเที่ยวอายดอกไปเอาโลดบางมาไปเอาโลดบางมาเอาให้กินเที่ยวกินเที่ยวกินแล้ว เนื้อมันน่ะพลอยพลอยเนาะเนื้อยุ่ยๆนะเนาะ
โอ้กินซาบูด้วยเนี่ยมากินซาบูตัวนี้
เนื้อเขาน่ะนิ่มมากินหยับ มากินแล้วครั้งหนึ่ง้
โอ
นั่นแหละแต่เสร็จอยู่แล้วล่ะ
ไม่ขายไฟฟ้าบูนะอันโรบินสันนะ
บ่มันเป็นร้าน ใกล้ ซอยใกล้บ้านแมงบัง
คือร้านตกตีหน่อยอย่างเนี้ยบ่
เป็นคือหมูกระทะนี่แหละค่ะเป็นซาบู ก็ใส่เป็นเข่งเป็นเข่งมานะเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นน่ะ
แต่ โหตีอย่างเดียว
เออคือตกตีหน่อยล่ะ
ถ้ากินแบบมาในห่างในห่างน่ะ
บ่นะหาแม่บ่กิน
มันบ่มีแจ่วพี่อ่ะแม่
เออ
อืม
อันนี้มันมีหาน้ำจิ้มเลย
เอา เนื้อมาแบบ
มีส้มมีเผ็ดมีแบบนี้พร้อมแล้วก็มีอัน
มันจ้ำน้ำจิ้มซอสเพียงอันซอสนั่นซอสนี่เฮ็ดให้เขาเรียกซื่อๆนางเอ้ยกูอยากห่อ
บ่มีเจ้าเวียน
บัดนี้
แจ่วพี่อ่ะมันได้ใส่ถุงมาเด้ว่ะคือในใจนะ
มันมีอัน เจียวเพียส้มนะเจียวส้มนะ
แม่น
ครับ
มีเจียวส้มพร้อมมีหาเจียวมีเจียวอันซีฟู้ดกับเจียวนี่พร้อมแล้วก็เป็นเจียวคือเจียวเพียกับเจียวอันส้มอันส้มนี่นึงมีหา
อืม
ครับ
เจียวแซ่บเจียวจืดๆจังเขาก็มีอะนะ
ของมันพิษใจเขาตรงนี้
อืม โอ้ กินอะไรไหมแม่ เนี่ย
อิ่มไปเลย อิ่มเลยอยู่แล้ว
อิ่มแล้วครับพี่น้องนะฮะ
บ่เบิด ปาสิสั่งสองชุดแต่ชุดเดียวบ่เบิดจ้ะ
เพราะว่า เขาเอาเนื้อหมูมาหั่นใส่เพิ่มเลยน้ำจิ้มเป็นแถมให้
ตำบักหุ่งก็ เบิด
ตำบักหุ่งไปแล้ว นะวันนี้ก็เป็นวันแม่นะทุกคนนะฮะ
ถ้ากิน ถ้ากินข้าวบ่ได้ข้าวแม่กินผู้เดียวนั่นก็เบิดพอ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอา จริงๆ วันนี้ก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆครับทุกคน
เห็นบ้า
เรียนอยู่นะ
เห็นบ้า
ร้อยเดียวร้อย
โอ้เล็กเล็กน้อยๆจริง
โอ้ค่อยเดาว่า100นะนี่นะ
ผิดพลาดละ
อ๋อ สลับ
อ๋อเล็กๆน้อย
เล็กๆน้อย
แล้วบอกว่าอันนั้นนี่
ๆโอ้โห
อัน
ดื้ออย่าดื้อ
พวงมาลัยไม่ต้อง เป็นใบที่มันใช้งานได้ เอามาละ
ๆอ
เอาหุ่นโอ้ยื
ม
พวงมาลัยแค่เอามาประดับไปซื้อพี่น้องมันจำเป็นเอ้ยมีอีกมีตัวนี้เหรอ
มีอีกวะยังเหลืออีกวะ อย่ามา9 บาทเด้อ
บินค่าไฟบ่นั่นน่ะอ๋อบ่นึกว่าบินค่าไฟคือสีคือกัน่แท้
โมแมน นี
เออคืออยู่ที่เนี่ย ม่วงๆเนี่ย
สมัยแต่ก่อนเนี่ยให้ทีละหมื่นทีละ5,000 3,000แต่ว่าทุกมือนี้ลดลงเรื่อยๆ
จากแต่มือหนึ่งนะแต่ก่อนมือหนึ่งมันมือแล้วมัน5,000จาก5,000หรือ500
อืม
เออ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงตั้งตัวเลยค่ะ
ครับผมครับผม
ยังตั้งรับบ่ได้แต่ว่าให้คำสัญญาว่า ถ้าทุกอย่างลงตัวแล้วก็เราสามารถหาตังค์ได้แล้วก็ เก็บตังค์ได้ จะสร้างบ้านให้แต่ว่าบ่แม่นบ้านแบบหลังใหญ่แบบนี้เด้แต่ที่เป็นแบบเป็นห้องนอนเป็นรีสอร์ทนะ
รีสอร์ทว่า
แม่นเหมือนแบบ
อืม
นอนสบายเข้าห้องน้ำสบาย
แบบว่า ย่างขึ้นไปให้นอนอย่างเดียว
เป็นส่วนตัวแม่น
ไปนอนตรงโต
แม่นกินเขาว่าเจ้าต้องมานี่อยู่แล้วล่ะ
ไปนอน มันนี่แล้วปะนี่นะ
กินอ่ะเพื่อนๆนี่ของขายมาจอดอยู่แล้วเนี่ยเขาว่าเนี่ย รถนี่พอเราเรียกว่า ลงรถนี่คือภาษาเทือนี่ เราต้องมาจอดนี่แน่นอนนี่คิดได้นี่
อืม
ก็จวดทีมไปแล้ว ไม่ฟรีแล้วไม่ฟรีแล้วแบบนี้
เอา
อันนี้
เอา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
หุ่น
ไปก่อน
ขอกล่าวก่อนนี่แหละความรักของแม่น่ะแบบเงินทองบ่ต้องหลายก็ได้ขอแค่แบบ
เอาหุ่นเอาหุ่น แมนจริงๆแล้ว
เออ
มันอันนั้นกับ
ลูกเฮ็ดให้ยิ้มได้ก็พอ
บอกว่า จริงๆอ่ะเติมแก๊สไปแล้วเนี่ย300ฮัก
หัก
เอ้ยนี่ก็ได้โอ้ย
แค่ เอาหุ่นก็เอาหุ่น เอาหุ่น
เอออยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม
ยังมีส่วนร่วมผมนั่งลงนอนลง ไอ้กระขายก็อบอุ่นนี่ก็ได้
อืม
นอนลง
อืม เอาไหวแล้วแม่เอา
อยากไอ้ ขายก็อบอุ่นนี่ก็ได้
ไหวแล้วแม่ไหวแล้วแม่
ดีจ้าลูกดีจ้านะโอ้ยขายก็อบอุ่นลูกก็ได้
เออไหว้แม่เหมือนกันนะครับองุ่นน่ะ
เอาวันนี้ก็ เป็นวันแม่ก็ขอให้แม่ร่างกายตัวแข็งแรงอยู่กับลูกๆไปนานๆนะครับ
สาธุ
อืม
ที่จริงแล้วอัน ก็บริบางว่าจะได้เงินในท้องดอก
โอ้ย
แม่ฮะ ห่านอันนี้
เอาไปไหนลูกเจ้านะ
นางล่องลูกอันนี้กันเลยโอ้ย
<laughs> อย่าดื้ออย่าดื้อลูกองุ่นน่ะ
ดื้ออย่าดื้อนอนเร็วเร็ว
อย่างซีนไปแล้วเขาไปเบิ่งคนแล้ว
<laughs>
เขาเบิ่งม้าแล้วเนี่ย
อย่าดื้อแล้วก็ขายกล้องอบอุ่นนี่กันเลยโอ้ยหัก
นี่แหละเออองุ่นสั่งคอนเทนต์ให้สั่งคอนเทนต์ให้
หักอยู่ หักคือเก่าหักคือเก่าหักคือเก่าอยู่หักคือเก่า
เออ
ฟังเรื่องเลย
เดี๋ยวให้แม่กล่าวอะไรก่อนองุ่น อย่าเพิ่งลวนลาม
กับไม่ได้หวังว่าได้เงินในท้องดอกแค่ว่า เห็นแบบเห็นว่าลูกเต้าอยู่ดีมีสุขแล้วก็ตั้งนักศึกษาเขาก็ดีใจแล้วนะสามีนะ
ครับผม
ก็บ่ได้เห็นว่า ก็แค่ว่า มันก็เห็นหน้ากันทุกมื้ออยู่เนาะ
ครับ
แต่บ่ต้องว่าหยังดอกก็แค่ว่าเห็นแบบลูกดีลูกกตัญญูหรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวเฮาก็ดีใจแล้วเป็นแม่นะเฮาบ่ได้หวังว่าอยากได้ให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เอาหั้นนะแต่คันบ่มีเฮาก็ได้หยิบให้คือเก่าหั้นล่ะ
ครับ แม่นครับแม่นแม่น
ถ้าเป็นแม่นะเฮาก็
บ่อันนี้ให้ล่อซื้อเด้บางเทื่อหมุนเงินบ่ทันนี่
<laughs> เอาคืนมาเป็น
ต้องยืมไปมา
หยอดเหงื่อ
10เท่าแล้วว่ะ
หยอดเหงื่อ
เออเป็น10เท่าอ๋อ
หยอดเหงื่อหยอดเหงื่อ
เพราะว่าตอนนี้เงินไปกับบ้านมาแล้ว
หยอดเหงื่อหยอดเหงื่อ
ยังหมุนอยู่ <laughs> ยังหมุนอยู่
<laughs>
นะครับ
หยอดเหงื่อ
ก็วันนี้ก็เป็นวันแม่นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ รักแม่ให้มากๆทุกคนนะฮะ
โอ้ยเอาหุ่นก็บ่เอาหุ่น
เรา ต้องเฮ็ดดีทำดีตอนที่แบบว่า ยังมีพ่อแม่อยู่กับเรา
ครับ
ดีกว่าให้มีเฮ็ดดีตอนแบบ
อืม
พ่อแม่จากไปมาบ่สามารถเฮ็ดดีนำได้
แม่นถึงตอนนั้นมันก็สายแล้ว
แล้ว แม่นอย่างเช่
แม่นบ่ครับ
นยายเนี่ยผมก็แพงยายได้แพงยายแต่ว่า
ก็
เราบ่สามารถดูแลได้ สมัยนั้นเรายังหาเงินบ่ทันได้
แม่นก็
หาเงินบ่ทันได้แล้วก็
คันว่าคือย้อนหลังได้น่ะคือย้อนหลังได้แม่ก็ยังว่าแม่ยังเสียใจว่าตอนนั้นเฮาก็ยังบ่มีพ่อ
ตั้งหลักบ่ทันได้ อืม
ดูแลเราดีได้นะแต่ตอนที่เฮาว่าเฮาตั้งโตแล้วดีเฮามีพ่อแล้วเนี่ยเฮาดูแลเราก็บ่อยู่กับเฮาแล้วนะเราถ่าเฮาบ่ไหวแล้วนะ
อืม
เราถ่า
อ๋อครับ
เฮาก็เสียใจอยู่ว่าตอนที่เฮามีเฮาอยากให้เราอยู่เฮาเขาอยู่ในบัดนี้พระชาติดีใจ ให้
อืม
ครับ
เราเห็นความนึกของลูกหลานแต่ละคนเนี่ยนะ ตอนนั้นเราท่านได้เห็นแต่ว่าก็ยังดีว่าเออเบียร์ก็เริ่มมีงานให้แล้วแล้วก็ถาแล้วถาได้ใจ
อืม
อืม
สิขาดแล้วถาเขาถามว่าแม่จะถ่ายเบียร์บ่ถ่ายอะไรบ่แล้วคือหัวน้ำตาเราไหล ก่อนเบียร์สิมาฮอดนะก่อนเราสิเสียประมาณ3-4มื้อ3มื้อเราเสีย
อืม
3มื้อ 3 มื้อประมาณ3มื้อ
นะเออ 3มื้อ เขาถ่าเราเริ่มจริงบ่ได้แล้วถ่าเราบอกว่าอะไรแหละเขาถามมา
ครับ
ว่าถ่าอดเอานี่อดเอาเด้อมื้ออื่นมันก็มาฮอดดอกอดเอาเด้อนะแล้วก็ถ่าแล้วก็งึกหัวเราถ่า
แล้วก็
พอเราแพงแพงแฮง
ให้ผม
โอ้ย
มาฝากรับดูแลลูกแล้วหั่นน่ะ <laughs> อยู่บ้านนั่นล่ะ
อ๋อ <laughs>
เอาโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไว้คลิปนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ เออเอาหุ่นแย่งซีนมาแล้ว
เออไปพูดเลย
โดนไปคนเดียว
โอเคครับ
เศร้าอะไรได้ไปได้บ่
<laughs>